มึงคิดว่ามึงเก่งมาจากไหนไอ้สัตว์ เจอดาวกระจายลูกปัดกูหน่อยมึง บีบคอแม่งเลยเฮีย เอาละก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมารีวิวเผ่ามิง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  แล้วในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการซื้อรหัสไก่ตันเผ่ามิงกันด้วยนะครับว่าจะได้ของแถมอะไรในรหัสนั้นบ้างนะครับเดี๋ยวทุกคนตามไปดูกันเลย
Okay.
ก่อนไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ
Okay.
ตามไปดูกันเลย อันดับแรกเนี่ยพอเราเข้ามาหน้าเว็บหมูหยอง Shop แล้วเนี่ยเราก็เข้าไปดูกันเลยว่ามันจะมีสินค้าอะไรให้เลือกมันบ้างส่วนใหญ่นะก็จะเป็นเผ่า วี สี่ ขั้นสิบเดี๋ยวผมลองซื้อ วี สี่ ขั้นสิบเลยละกันทุกคนเอาเป็นเผ่ามิงนะวันนี้ ก็เดี๋ยวเราจะลองซื้อกันดูเลยนะทุกคนว่ามันจะได้ของอะไรกันบ้างนะในรหัสนั้น
Okay.
เราก็จะกดเผ่ามิง วี สี่ ขั้นสิบ คือเขาก็จะมีบอกนะว่าการันตีอะไรบ้างเราก็กดเลือกซื้อไปเลย อ๋อเขาก็จะมี ไอ ดี กับ password มาให้โอ้เพจนี้ดีจริงๆนะอย่าลืมเข้าไปซื้อกันล่ะเพจหมูหยอง Shop เนี่ย เขาจะมีบอกด้วยนะว่าซื้อเมื่อไหร่
Okay.
หืมถือว่าเป็นเว็บที่ดีทันทีเลยนะ เอาล่ะครับท่านผู้ชมเรามาพบกับรหัสที่ผมซื้อมาหน้าเว็บตะกี้นะอันนี้เป็นรหัสเผ่ามิง วี สี่ ขั้นสิบนะทุกคน คือก็โอ้โหเผ่ามิงแม่งวิ่งไวจริงเว้ย ไหนลองมาดูดิมันวิ่งมันวิ่งแบบซอยขายิกๆเลยนี่จะเป็นนักวิ่งนะ โอ้โหชนะไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลอง test อะไรก่อนดีล่ะคือผมว่าจะลองวิ่งแข่งให้ดูนะนี่โอ้โหดูวิ่งดิวิ่งบนถนนนี่กด skill เข้าไปอีกวิ่งไวเข้าเดิมอีกโอ้โห ดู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 เดี๋ยวผมจะมาลอง ใช้ skill ใส่ monster ดูนะว่ารหัสเนี้ยเขามี skill อะไรมาให้บ้างอย่างเช่นอ่ะเห็นละอย่างแรกก็คือหมัด
Okay.
God Human โอ้โห คือ mastery ก็ตันนะ ดาบของโอเด้งนี่ก็คือปลดล็อก skill ทั้งหมดแล้วนะตั้งแต่เวลหนึ่งร้อยห้าสิบกับเวลร้อยสามร้อยเจ็ดสิบห้านะคือมันก็ปลดให้หมดแล้วสอง skill เนี้ย แต่ว่าฮาคิก็มีแต่ฮาคิเป็นระยะที่ไม่ไกลมากเพราะว่ารหัสส่วนใหญ่อะรหัสไก่ตันอะมันจะเป็นเอ่อฮาคิเขาจะไม่ค่อยได้เก็บมาให้นะฮาคิเกาะก็มีปกตินะ นี่เราก็จะลอง skill ให้ดูเล่นๆไปว่ารหัสนี้มันมีอะไรบ้าง
Okay.
คือแต่เผ่ามิงนี่ของจริงเลยนะคือเรื่องของการวิ่งหลบหลีกเนี่ยคือเขาไวมากเลยนะเวลาอยู่ใน fight เนี่ยคือมันก็สามารถเคลื่อนที่ได้ว่องไวกว่าชาวบ้านเขาแหละ คือหนีได้อะเอาพูดง่ายๆคือคือหนีไวอะแหละเป็นสายหนีนะ อืม อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะว่าเผ่ามิงทำอะไรได้บ้างแต่ว่าเขาแถมมานะก็คือโอ้โหนี่ผลปีศาจกุละกุละของหนวดขาวนะครับคือเขาเรียกกันว่าผลผลพ่อแล้วกัน <laughs> ผลของพ่อ เอาละ หลังจากที่เราไปเก็บเกจแถบซ้ายตรงสีแดงเรียบร้อยแล้วนะ
Okay.
คือมันก็จะสามารถแปลงเป็นเผ่ามิงได้แล้วทุกคน เนี่ยแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการแปลงร่างก็คือกดตัว Y นะ คือกดตัว Y แล้วมันก็จะแปลงร่างเป็นเผ่ามิงเลย ก็คือเหมือนแบบว่าเหมือนเราเปิดซูเปอร์ไซย่านั่นแหละน้องๆ นี่ดู คือว่าเวลาเรากด dash เนี่ย skill skill หลักๆของเผ่ามิงมันก็จะคือพายุขึ้นมาตรงหลังจากที่เรา dash ไปอะนะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือมีพายุตามหลังเราตลอดเวลาที่ที่เรา dash หนีคนนะ คือผมถึงได้บอกว่าเผ่ามิงเนี่ยมันมีดีตรงเรื่องของการหนีนะทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งว่ามันสามารถทำลายเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกว่าทำลายฮาคิสังเกตของศัตรูได้ด้วยนะ เวลาเราบวกกันอยู่ใน fight อย่างเงี้ย คือมันมันก็โกงในระดับหนึ่งเลยแหละ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีเลยนะ เผ่ามิงเนี่ยคือว่ามันโอ้โห เรื่องของการ fight นี่ต้องยกให้เขาเลยนะ เพราะว่ามันมันถึงจะไม่ได้ความอึดจากเผ่าเงือกก็จริงนะ แต่ว่ามันเออมันเรื่องของการหนีเนี่ยแหละ มันดีทุกอย่างเลยอะเดี๋ยวดูดิ skill มันก็ไม่ได้แย่เลยนะทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเราแปลงร่างเป็นเผ่ามิงหรือว่าเวลาแปลงร่างเป็น วี สี่ เงี้ย พวก status ค่าต่างๆมันจะตันหมดเลยนะทุกคน อย่างเช่นเออพลังโจมตีระยะประชิด พลังดาบพลังปืน หรือแม้แต่พลังชีวิตต่างๆ พลัง Blox Fruits ก็คือพลังของผลปีศาจ มันก็จะตันนะ ตันที่สองพันสี่ร้อยห้าสิบอะนะ
Okay.
เนี่ยโคตรดีเลยทุกคน อย่า กูไม่ไหวกับพวกมึงแล้วนะ หยอกหยอกหยอกอันนี้เราก็มาแปลงร่างให้ดูอีกรอบนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดูเวลาฟาร์มเนี่ยแม่งก็ดีอย่างหนึ่งนะ แบบว่ารวมรวมศัตรูมาอยู่รวมๆกันอะแบบเราก็วิ่งผ่านมอนเนี่ยพายุมันก็จะล่อศัตรูเข้ามานะ โอ้โห คือถ้าได้แปลงร่างระหว่างที่เราฟาร์ม monster อยู่เนี่ย เพื่อเก็บ mastery ต่างๆอะมันได้เปรียบเลยในระดับหนึ่งเลยนะ มันแบบมันว่องไวอะความว่องไวนี่คือแบบผมให้เลยเป็นโนหนึ่งนะเผ่ามิงเนี่ย ดูดิ ไม่ธรรมดานะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองใช้ผลปีศาจกุลากุละแล้วก็ใช้ skill ต่างๆ ในที่เขาแถมมาให้เนี่ย ในรหัสเนี้ย คือมันแถมมาเยอะมากผมผมว่าคุ้มราคาจริงๆนะ ใครจะหาซื้อรหัสนี่ต้องเพจหมูหยอง Shop เลยนะ เพจนี้นี่คือเขาขายราคาโคตรดี แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะ สิ่งต่างๆ ก็คือของเกมนี้คือความปลอดภัยนะ เพราะว่าเกมนี้โจรเยอะมากๆเลยนะน้องๆ ต้องระวัง ผมว่าเพจนี้เป็นเพจที่ดูปลอดภัย แล้วก็สามารถซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ
Okay.
เนี่ยดูดิ ของต่างๆก็ไม่ได้แย่นะ ดาบโอเด้งมันก็ mastery เขาก็มีมาให้แบบตั้งแต่ต้องต้องเลเวล สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ย คือมันก็ปลดหลายๆอย่างให้แล้วอะ skill สตรง stun คือเหมือนซื้อมาพร้อมเล่น พี วี พี เลยแหละทุกคน แค่ไปทำไปแบบไปเก็บเวลผลปีศาจนู่นนี่นั่นนิดหน่อยเองนะ ไม่ได้แย่เลยนะ ดูดิ เท่ด้วยเผ่ามิง เดี๋ยวอาจจะลองเป็นเผ่าอื่นบ้างนะ คลิปต่อต่อไป เดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะว่าเนี่ยรหัสเนี้ยที่ผมซื้อมาเนี่ยได้ไอเทมอะไรกันบ้าง ทุกคนเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลย ใครกำลังมองหาไอดีไก่ตัน ไอเทมต่างๆใน Blox Fruits เรามีร้านแนะนำหมูหยอง Shop ร้านนี้ก็จะมีสินค้าหลากหลายรูปแบบให้เลือก เราลองกดลิงก์ไปกันเลย เข้ามาหน้าเว็บก็จะมีให้สมัครสมาชิก แล้วก็เข้าสู่ระบบ เพื่อทำการสั่งซื้อสิ่งของต่างๆภายใน Blox Fruits โอ้โหสินค้ามีตั้งมากมายเลยนะท่านผู้ชม มีทั้งแพ็กการันตี วี สี่ วี สี่ ขั้นสิบกล่องสุ่ม เยอะแยะมากมายให้ไปเลือกซื้อกันเลย กดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม อันดับแรกเนี่ยนะทุกคนคือเรื่องของเงินเบลีกับเงินม่วงเนี่ยคือเขาแถมมาให้โคตรเยอะเลยนะ เงินเบลีตั้ง สามสิบแปด เอ็ม เนี่ยเงินม่วงเป็นหมื่นเลยนะ นี่เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของดาบกันบ้าง อาวุธต่างๆที่เขาแถมมาให้ภายในรหัส วี สี่ ขั้นสิบนี้นะ โอ้โหดูดิทุกคน
Okay.
คือผลปีศาจก็แถมมาเยอะเหมือนกันนะ ดาบนี่ดูดิ ปืนก็มี โอ้โหนี่กีตาร์นี่คืออาจจะต้องไปเก็บ mastery กันหน่อยนะกีตาร์เนี่ย แต่ว่าเขาแถมมาให้อยู่แล้ว คือมันมีให้นี่ดูผ้าคลุมคาตาอย่างเงี้ย โอ้โห ผลปีศาจเนี่ยมีผล portal ด้วย เฮ้อไม่ธรรมดานะ คือเขาแถมมาให้ดีอยู่นะ คือทุกคนก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะ ผมว่าเพจเนี้ยปลอดภัยนะในเรื่องของการซื้อขายเนี่ยทุกคนก็ลองดู เนี่ยมันผมว่ามันแถมมาเยอะอะเออ เอาเป็นว่ามันแถมอะ
One eternity later.
สวัสดีครับเผ่าเงือก เดี๋ยวมึงเจอกูหน่อยนี่ พลังแห่งปืน เปี้ยง เฮ้ย มันยิงรัวๆไม่ได้เว้ย เอ้ย มันเป็นปืนพิษนะทุกคน นี่ เจอดาบโอเด้ง เจอดาบโอเด้งหน่อย ยืนนิ่งเหรอมึง เจอ God Human นี่เดี๋ยวผมใช้พลังพ่อ เออ อันนี้คือเหมือนตอนที่อาคาอินุโดนต่อยลงไปในเกาะมารินฟอร์ดเลยนะ ถ้าเป็นนับในการ์ตูนวันพีซเออโอ้
Okay.
skill มันเท่จริงๆนะทุกคน นี่แน่ นี่อันนี้ ส่งพลังให้ฉันที โกคู ทุกคนได้โปรดส่งพลังให้ฉัน บูม โกโก้คันเลยสัตว์ นี่ แล้วมันก็จะมีพายุเหมือนเขาเรียกอะไรสึนามิ เออเขาเรียกว่าสึนามิ มันก็จะลอยเข้ามาใน map อย่างนี้นะโห มันเท่มากเลยทุกคน แต่แค่มันเป็นที่ไม่นิยมในหมู่ พี วี พี เท่านั้นเองนะครับ คืออย่าไปคิดกันมากว่ามันแบบเออ แม่งไม่ดีอย่างงู้นงี้ จริง ๆ มันดีทุกผลแล้ว แต่แค่ว่ามันอยู่ที่การใช้งานนะ ว่าจะใช้ในรูปแบบไหน อาเม อา อู้ปู ปัญญาอ่อนไรสัตว์ แต่มันเท่นะทุกคนผมชอบ
A few moments later.
มึงคิดว่ามึงเก่งมาจากไหนไอ้สัตว์ เจอดาวกระจายลูกปัดกูหน่อยมึง บีบคอแม่งเลยเฮีย เป็นยังไงบ้างวันนี้สนุกกันไหมทุกคน คือเผ่ามิ้ง วี สี่ เนี่ยมันก็เป็นข้อสรุปที่สำหรับสายวิ่งสายหนีนะ ผมว่าเวลามันแปลงร่างพายุมันโกงสุดๆไปเลย แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องหมูหยอง Shop ด้วยนะ แล้วก็ Facebook Fanpage หมูหยอง Shop เนี่ยก็อย่าลืมนะมันมีกิจกรรมแจกของทุกวันเลยนะ คือไม่ว่าจะผลปีศาจอะไรต่างๆนานาไก่ตันอะไรก็แล้วแต่นะ เนี่ยขนาดรหัสเนี้ยผมว่าผมซื้อมาเนี่ยผมมองว่าคุ้มนะ เงินต้อง สามสิบแปด เอ็ม เนี่ยทุกคนเงินม่วงต้อง หมื่นหกพัน อ่ะ มันคุ้มอ่ะเนี่ย ของก็ไม่ได้แย่ทุกคนลองดูๆกันไปเนี่ย มันมันดีอ่ะผมว่ามันดีนะ คือเรื่องของความปลอดภัยเรื่อง security อ่ะมันดีทุกอย่างเลย ก็ลองไปติดตามกันดู คือผมมองว่ามันดีอ่ะ กิจกรรมมากมายให้เล่นกันเยอะแยะ ฝากทุกคนไปด้วย ขอบคุณมากวันนี้ แล้วลากันไปก่อนจบแล้วคลิปนี้ บ๊ายบาย